เสร็จแล้วนะครับพี่ช่างลูกตาล สางขนแล้วก็ตัดขนน้องหมาด้วยกรรไกรทั้งตัวนะครับทรงกลมแบบนี้นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วน้องปักกิ่งน้อง น้องปอมนะครับ
เปิดไว้หรือปิดไว้
เปิดไว้เปิดไว้ นะครับอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมาขอนแก่นครับดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเวียงวีนเรารับหมดนะ มีบริการรับส่งด้วย รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจรในมูลนิธิต่างๆนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องแมวน้องหมาน้องแมวซาลอนนะอย่าดุกับพี่ช่างสิลูกน้องดุมากเลยนะ เอ้ยน้องแมวทำไมดุขนาดนี้ล่ะ น้องมีด้วยกัน สองตัวก็ดุพอกันเลย เห็นไหมนี่ อันนี้อีกหนึ่งนะ เอาเดี๋ยวเปิดโชว์หน้ากันหน่อยแล้วบ้านนี้มาด้วยมาด้วยกันสี่ท่านนะ น้องแมวสองแล้วก็น้องหมาสองตัวนี้สี่ตัวนี้บ้านเดียวกันนะเอ้ย เอ้ย ตบสูงกันเลยกล้องกระเด็นกระดอนใจเย็นลูกหนูเป็นนักนักวอลเลย์บอลหรือเปล่าเนี่ย กระโดดขึ้นมาตบเลย
บอกแล้ว บอกแล้วมันดู ก็ยังมาดู
หนูจะดุกับพี่ช่างหลายพี่ช่างตกใจหมด เออ
ช่างมันรอดนิดนึงนะตอนนี้
อาบน้ำตัดขน
เดี๋ยวกล้องจะไม่รอด
อาบน้ำสางขนนะครับ แล้วก็ตัดขนด้วยกรรไกรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดแหว่งวีเรารับหมดนะไม่ใช่จะสุดไม่วางจะสลบใจเย็นลูก <laughs> ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดแหว่งวีนเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วครับโอ้พูดผิดพูดถูกด้วยเราอืมร้านอยู่ในสวนเกษตรมอขอนแก่นนะครับ
ก็ต้อง
มีบริการรับส่งด้วย
อย่าไปไกล
<laughs> มีบริการกำจัดเห็บหมัดด้วยนะ อืมเป็นไงครับเต็มกลมแบบนี้เลยนะ สนใจใช้บริการติดต่อได้ครับ
ยืนดีๆสิลูก
เราบอกไปยังว่ารายได้ส่วนหนึ่งใช้ในงานจิตอาสา <laughs> บอกซ้ำบอกซ้อน
โอ้ยไปเลยลูก แข็งแรงไปซ้ำ
โอ้ยกระโดดสูงยิ่งเลย โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวพอแล้ว ไปกลับบ้านกันลูก <laughs> เสร็จแล้วครับขอบคุณที่ใช้บริการครับ เอาปิดแล้วลูกปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว ปิดแล้ว ใจเย็นๆไม่จะตบตีกันสิลูก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ น้องปักกิ่งกับน้องปอมนะ มาอาบน้ำสางขนตัดขนด้วยกรรไกรทั้งตัวนะครับ ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม รายได้ส่วนหนึ่งเราใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจรในมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันครับสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอน ติดต่อที่หมายเลข ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับ ขอบคุณที่ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ใช้บริการครับ <laughs> น้องมาอาบน้ำสางขนตัดขนด้วยกรรไกรนะครับ ตัดเล็บเช็ดหูแต่งขนท้องขนเท้าขนก้นด้วยนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูนะครับว่าน้องตัดขนเสร็จแล้วเป็นยังไงนะ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ พี่ช่างตัดแต่งขนน้องด้วยกรรไกรนะ น่ารักไหม น้องมาด้วยกันสองตัวนะ ตอนนี้มาอาบน้ำแต่งขนท้องเท้าก้นนะครับ หนูชอบเล่นดินใช่ไหมลูก อย่าไปเล่นดินมาหลายมันเปื้อนนะครับ หืมหืม อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นนะครับ ดื้อดิ้นดูกัดสะบัดเวียงวีนพี่ช่างรับหมดนะ มีบริการรับส่งมีบริการกำจัดเห็บหมัดด้วยครับ รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจร ในมูลนิธิต่างๆด้วยครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะ ขอบคุณที่ใช้บริการครับ